ใช้ปลูกมันสำปะหลัง ถ้าตามีสวนเยอะมาเอาแล้วนี่
ครับผม พบกับเรา ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้มาจากไหน
มาจากนี่น้ำเชื้อครับผม
เป็นไงดีไหมครับ
หมอเขาก็ว่าดีอยู่
โอ้
ใช้ได้น้ำเชื้อ
ใช้ได้แล้วพลายชุมพล
ใช้ได้เหมือนกัน แต่ตัวตายมันจะมีเยอะกว่าตัวเป็นต้องรีดดูอีก
ครับผม มาวันไหนอีกพรุ่งนี้
พรุ่งนี้3 วัน
มา3 วัน หนุ่มรอไม่ได้ออกงานบอกช่วงนี้
โอ้ยไม่มีงานเลย
ใครก็มีใครก็ไม่มีเหมือนกันครับ <laughs> ปีนี้ไม่มีงานเลย ครับผม เดี๋ยวเราไปรออยู่ข้างหน้านะครับ ครับผม ก็วันนี้เราพามาดู หนุ่มรอรุ่นใหญ่นะครับ พลายคำเมือง กับ พลายชุมพลนะครับ ก็เป็นช้างที่ หนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ก็ ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับที่มีงายาว ขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นช้างที่มีงายาว เกือบจะที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ก็ว่าได้นะครับ ทั้งสองเชือกแหละครับนี่ แต่ว่าพลายคำเมืองนี่ ค่อนข้างที่จะ ดู ยาวนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ FC นี่ครับเอกลักษณ์ของ คุณอา โอ้อารมณ์ดีแท้
น่าป้าเจ็บเลย
หมู่บ้านช้างสุรินทร์
หมู่บ้านช้างสุรินทร์
600บ่มา
คือเลยฮะกล้วยตั้งครับมาเนาะ
โอ้สวยงาม
บนสูงนะมันมาบนสูง
อ่ะ
ไม่ถอยยับกี่ทำมันเนี่ยยงแม่งาเพื่อนวิ่งมาเกียนี่
เออเนี่ยเติ้นอาจูแปะโนเติ้นกี่
ไอ้บ่ทัน นี่สับ
จูทางมันเนี่ยยกอันนวิแปะโนบุญเติ้นวิละ
แกเล่น จางเฮ้ย ไอ้ยาเจลโน่ดื้อไม่นะโอ้
พอแล้วพอแล้ว
นี่บึ้นมาแน่นี่
ซ้ำเนี่ยซ้ำเนี่ย
บุญ
ไอ้แปะโนนี่เนาะตอนมาเจียงโล
บุญสูง อ้าวประกอบเจ็บโลด้วยไม่บุญโนบุญนะสิเนี่ย
ก็วันนี้ นะครับ
ต้องป่วยมาโลอยู่
มารับงานพิเศษ
อาเจียงโบราณเลยทางโบราณเฮ้อบุญสูงบุญ
น้องชาย จะแต่งงานด้วยนะครับ
บุญ บุญ
สวยสวยงามสวยงาม
โอ้ยก็บุญสับเลียดด้วยเนาะแล้วบักเตียดกันมาอยู่เรื่องนี่
เวลาจูมันจะเลย
เนาะมาสับเลียดสับตุ้งอยู่นี่เนาะว่าเจียบุญ
บนสูงบน บางแต่คอยระดูที่ระเนี่ยติดแม่คือแซง
กระลอแซงบืน
แซง
เส้น
แซงบืน
โอ้คือฮะตะกี้
แซงมาแซงมา
แซงก็แล้วดิกรอบ
แซงเลย
แซงเลือแซงบืนกูน่ะแซงประจำเอง
แล้ว
ตอนมาแล้วนะซอกจูกูกับยิงกูไปในพอดีตอนเจียง
เออแซงเฮา
เอาแบบนั้นอีกค่าตัวก็เด้เนี่ย
ค่าตัวคนละ
สั่งสั่งอะไรเนาะ
3,000 คะแนน
3,000ค่าตัว
ค่าตัวมีบ่สั่งได้สั่งเอา
เขาเวน่าช่วยจะไหว
วันนี้บาปเยอะวันนี้
โอ้สวยงามเลยพอดีเลยครับ เราก็ได้ภาพสวยกับเขาไปด้วย ก็หายากนะครับ ช้างงายาวเดินคู่กัน พ่อพลายคำเมืองกับพลายชุมพลนะครับ
วันนี้รับงานด้วยยังเดินระบบมา
ไม่มีเลยครับปีนี้ไม่มีงานเลยครับ สร้างกำลังเซาย้อยครับ
อาจจะเงี้ยดีเนาะก็ธรรมดาบักรอไอ้กัดบัวนั่นนี่
ไม่หนาวหรอก
เขาก็เย็นคือกันเนาะ
โอ้บรรยากาศดีเลยครับวันนี้
บรรยากาศดีเลยครับ
สวย สวยเลย
อากาศร้อนๆเลยอากาศร้อนๆ
ก็ เป็นสีน้ำช็อกโกแลตนะครับ น้ำก็เป็นอย่างนี้แบบเดิมๆ
จุดพุดพอง แต่งจูจาน
นี่ครับ
เมื่อบืนง่อยเอวตูที่นอน ก็คือง่อยเมื่อกี้กูตูที่นอน
ก็ทางนู้นเขากำลังก่อสร้างนะครับ
อันนี้ก็ง่อยดาอ่อนเนอะ
ไม่รู้ว่าโครงการจะมีอะไร
อ่ะกูเอามาลูกู แล้วนะเพื่อนจะเบาจะสอบเพื่อนในจู้ เพื่อนจะเบาจะสอบบ่อยจานเลยก็ไปทุกพอดี นั่งลง แต่มึงไอ้ซองตะแม่นะฮะ
ว้าแล้วก็รอดแน่
นั่งที่ปลาเราทุกเลยจู้ นั่งลง
โอ้พอดีเลยครับ น้ำนี่เย็นนะครับนี่ ข้างล่างอ่ะเย็นเย็นเลยนะนี่ โอ้
บอกบวยหม้อบำรุงอันนี้เด้ออาเจียงกับอันนี้ฮะเนาะ
ยอดสุดยอด ยังรอทั้งคู่นะครับ
เออเถอะ บำรุงแล้วก็มาบุญแค่บุญนึงเราคืนเพราะไอ้ปลอดคือ เออ อ้าวเอานี่ ทางอาบน้ำครับ ผมอยากจะลง เราก็ ให้เขาลง เขาหนาวเหมือนกัน
โอ้โหลงแรงแท้ ก็เป็นภาพที่หาดูยากนะครับ
ตามมูแบบเกือคือ
ก็ ช่วงเวลา ประมาณ เย็นๆนะครับจะมีช้าง ลงอาบน้ำอยู่ตรงนี้นี่เยอะเลยนะครับ ก็ปกติแล้วนี่ช้างเขาจะมาลงอยู่ตรงนี้นะครับตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ
ไอ้ก็ได้ฉายาผาแดง นั่งลง วันว่าหมอสม ยกมาขึ้น ยก แอบลง เออ โอ้แหละ
<laughs>
ยกขึ้น
โอ้พาเล่นน้ำแล้ว ตกเด้อตกเด้อ
เออมีตะไวชราด้วย
เออ
ฮะ น่าสอบมันนะ เออรอวันไหนเสียผู้โปรเนี่ยฟาดตื้นอยู่แล้วหรอ ฮะ เดี๋ยวอ่อน เสียผู้โปรนู้แบบนี้ เออแบบกูเป๊ะเลยขี้กันลอยก็ลอยโอ้ กลัวแม่นะเคยกลัวในนี่โฮ่ ตัวห้อยแล้วจะเป็นเออก็พูดไม่ไหว
<laughs> มาเจียงกับตัวมาเจียงเนาะ
โอ้
ธรรมดาแหละ เป็นปกติ
ระวังเลยอ๋อ
กลัวแหละดี
โอ้ บอกยิงทั้งแน่เนี่ยก็ยิงกูขี้เฮ้ยโอ้ โอ้พอแล้วบอกทำแน่ เออนี่ ยิงกูชื่อนี่ล่ะ คือระวังวันไม่ก็แล้วเนาะต่อยตื่นด้าน ต่อยตื่นด้วยก็วางดี
โอ้สวยงามเลย
โอ้ไอ้จำกูบอกเป๊ะมาหรอ ว่าเองหยิบลวกแต่เสมนอบลัง
ก็วันนี้เราพามาดูหนุ่มรอรุ่นใหญ่ พลาชุมพล วัย15 ปี กับพี่พลายคำเมืองวัย50 กว่าปีนะครับ
แล้วก็ไม่ว่าปล่อย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ สำหรับที่นี้ อย่าลืมติดตาม กดไลค์
บนสูงไหมบนสูงไหม
บนสูงบนบนทางบน
กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ